ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Paignton นะคะ ทุกคนคะนี่คือบรรยากาศรอบๆเมือง Paignton นะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ Burn.
A bit. A bit of cheese on it, would be lovely, but I thought,
You got cheese in there.
yeah, but I thought, how can I melt the cheese without making a real fucking mess? I made a mess anyway, but
<laughs> Clean it up later.
I, I can do it, man.
Yeah. Go.
I've got to put the sat nav on.
Okay. Oh. I thought you done.
No, I've got to put the sat nav on, so I'll just stop doing it.
ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Paignton นะคะ
Just beach huts.
Beach Church.
Beach hut. Hut.
Beach Beach Hut ตรงนี้ก็เป็น Beach Hut นะคะ เวลาคนเข้ามานั่งเล่นอยู่ข้างในนี้นะคะไป Oh, the lock. That is save the lock <laughs> with the plastic bag to not damage.
Well, you get all wet, you get all wet and crap, you know.
โอเคนี่ทุกคน ตรง beach hut นี่นะคะเขาก็เอาไว้เช่านะคะ แล้วก็เก็บของเอาไว้ในนี้เวลาที่ใครอยากจะมาเที่ยวทะเลนะคะ ก็มาเปิดเอาของตรงนี้ได้เลย ตรงนั้นเป็นโทคีนะคะทุกคน ส่วนฝั่งทางนี้ก็คือบริกแซมนะคะ วิวสวยมาก ทุกคนคะที่นี่เขามีเรือโดยสารนะคะ พาไปเที่ยวชมตรงเรือลำใหญ่นั้นค่ะเรือสำราญก็ไม่เขาจะมีเรือทัวร์ด้วยนะคะ พาขี่รอบๆ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเรือสำราญด้วยนะคะ ทุกคนคะนี่คือบรรยากาศรอบๆเมือง Paignton นะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ
And then we'll go from there.
Got entertain, got the pub here, got the restaurants,
Mm.
got the shop. All the train is there.
Yeah, I'll get down there.
Okay.
That's the house. It's just too cool.
Is that the old style? When you used to put the coins?
Put a coin in and it twist it. And you get a, for kids, you get a little toy which is worth half the price of your put.
Eh. <laughs> Yeah. Look at the doggy. Where you go? Okay. Gift shop. ทุกคนคะนี่คือบรรยากาศเมือง Paignton ตอนนี้นะคะ ก็มี entertain นะคะ ให้พวกเด็กๆได้เล่นนะคะ มีของเล่นต่างๆนะคะ พวก funfair พวกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟจาก Paignton ไปเดอร์มัสกันนะคะ
คลิปหน้าตุ้ยจะพาทุกคนนะคะขึ้นรถไฟไอน้ำชมวิวสวยๆข้างทางไปยังเมืองดาร์กมัธและขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งจากคิงส์แวร์ไปเมืองดาร์กมัธแค่สามนาทีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
It cross.
Less than five minutes.
Mm.